ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แอดมินก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถเก๋ง Honda City นะคะ เป็นรถบ้านแท้เจ้าของขายเองนะคะทุกท่าน Honda City ปี ศูนย์สี่ นะคะ คันนี้เครื่องยนต์เดิมๆเลยค่ะทุกท่าน คันหน้าเดิมๆสวยๆนะคะ เกียร์ออโต้ ใช้งานได้ครบปกตินะคะ ราคาคันนี้นะคะ เจ้าของส่งต่อในราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะทุกท่าน เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ส่วนใหญ่ได้สภาพแบบเดิมๆเลยนะคะ ภายในสวยสะอาด กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะทุกท่าน ใช้งานได้สมบูรณ์ค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อไปทดลองดูรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะทุกท่าน เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะ โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรงเลยค่ะทุกท่านสามารถโทรนัดได้เลยนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองควรเดินทางไปดูรถด้วยตนเองนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ